เป็นทริปที่เราคุยกันไว้นานแล้วค่ะ ว่าถ้าแบบเอ้ยละครแบบเป็นจบอย่างที่เราคาดหวังอะไรอย่าง
จบสูง
ค่ะ
เงี้ยเราก็จะแบบมีทริปเล็ก ๆ ไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มค่ะ
ค่ะไม่ใช่ทริปสวีทอะไรนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไปกันเยอะมากไปทั้งเรื่องเลย
แต่ก็มี moment อยู่แบบภาพคู่แบบบนเรืออะไรอย่างงี้สวีทอยู่
เออ
ก็ก็มีค่ะ จริงๆก็ถ่ายถ่ายทุกคนเลยค่ะ
ต้องโทษลมครับ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ลมลมมันเย็น
เอ๊ะ
เอ๊ะ
คือ
พี่หว่าหวาเล่าให้ฟังว่าแบบแอลกันหนักมากคู่นี้
เฮ้ยพี่หวาหวานั่งอยู่ตรงไหน <laughs> ก็คือก็ก็ไม่ก็ปกติค่ะ ก็คุยกันแบบคุยกันปกติ
หรออ๋อค่ะ
เวลาเรานั่งเรือเราก็สารทุกข์สุขดิบไปเรื่อยค่ะ
มุกมุกดายังเขินอยู่ไหมคะแบบว่าถามเข้มบ่อยแล้วมุกดาเขินไหมเวลาแบบว่าถูกชงถูกอะไรอย่างเงี้ย
คุย อ๋อ
ก็ก็เขินเหรอก็ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อค่ะ
ยังไม่ชินเหรอคะ
รู้สึก
ชินแล้วค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกแบบขายขนมจีบไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะเข้มเขาก็ตลกตลกแบบนี้ของเขามานานแล้วค่ะคือมุก
อ่ะถ้าพี่เชียร์ให้เป็นแฟนกันล่ะคะอ่ะ
ฮะ
ฮะ
พี่หงายการ์ดแล้วเนี่ยลูกอ่ะ
เข้มดูเขิน
อ่ะต่อหน้าไฟกล้องไปเนี่ย
ใจเย็
อืม ครับ
นๆ <laughs>
ก็ก็เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วครับ เดี๋ยวมันคงจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับ
แต่ว่าก็คือจีบอยู่เรื่อย
ดูแลกันแบบนี้เรื่อยๆครับ ดูแลกันแบบนี้
ค่ะมุกดาเขาแบบ
เรื่อย
take care ดีไหมคะในแบบชีวิตระหว่างวัน
เออจริงๆก็ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่าแบบเออเวลาเราเจอกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้มเขาก็แบบเขาก็ตามสไตล์เขาดูแลได้ช่วยช่วยจับผ้าได้เขาก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านไหมใน moment แบบว่าเออจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งมาเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมคะ
มันก็ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะว่าที่ <laughs> จะมาผ่านเลยมันก็แปลกๆเออนิดนึงค่ะ
คนรอบข้างเชียร์เยอะไหมคะ
ๆอ่ะ
ก็แฟนๆแฟนๆก็เชียร์กันเยอะค่ะ
พี่หนิงเชียร์ไหมคะพี่หนิงพี่โน่
พี่หนิงพี่โน่ก็ไม่ได้เชียร์ก็อยากให้เราแบบทำไม่ไม่ใช่ไม่เชียร์แบบนั้นนะคะคืออยากให้เราทำงานกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบเรายังเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆลูกๆแบบลูก
เข้มจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ
ๆครับ <laughs> แบบไหนฮะช่วงอ๋อช่วงนี้ก็ฝึกถ่ายรูปครับ ฝึกถ่ายรูปให้เขาอะไรเงี้ย
เออ นั่นไงคนเป็นแฟนกันต้องมันต้องถ่ายรูป
เออ ผมถ่ายให้ทุกคน แต่แต่ก็ชอบชอบถ่ายรูปชอบเก็บ ชอบเก็บอะไรแบบนี้ไว้ไว้ดู
ใช่
ไว้ดูคนเดียว
อยู่ในช่วงฝึกอยู่ในช่วงฝึก
ครับผม ฮะ
แสดงว่าถูกติติงมาเหมือนกันว่าเอ้ยยังยังไม่เข้าขั้นหรือยังไงคะเวลาแบบว่าถ่ายรูปให้แฟนเงี้ยแฟนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าฮะไม่เลยไม่เลยยังไม่มีไง
โอ้ย
เออ
<laughs> ยังไม่มีแฟน
อ่ะถามถาม
จริงๆจริงๆชอบถ่ายรูปอยู่แล้วก็
อืม
โชคดีเลยได้นางแบบระดับเขามาแล้วก็โอ้ยถือว่าเป็นบุญเป็นบุญของเราที่ได้เขามาประดับกล้องของตัวเอง
แล้วเมื่อไหร่จะประดับใจคะ
เมื่อไหร่จะประดับใจ
ประดับกล้องมาแล้ว
โห
ครับผมว่าดูไปเรื่อยๆเช่นเดิมครับผมเช่นเดิมเช่นเดิมก็ก็ดูไปดูแลกันไปแบบนี้มันมันมันดีแล้วครับดีแล้วอย่างนี้ดีแล้ว
อันนี้ถึงขั้นกลับไปที่กองมันถึงกันไปลงไปเรียนอะไรแบบจริงจังอะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่าฝึกเอง
ฝึกเองครับจริงๆชอบถ่ายอยู่แล้วฝึกเองฝึกเองปรับเองฝึกเองอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมช่วงนี้ก็เลยให้เขาเป็นแบบนางแบบอะไรอย่างงี้อืม
นางแบบให้ครับ เยอะมากรูปกับผมเยอะมากอยากดูไหมครับ
ค่ะ เอาเดี๋ยวได้ดิได้ดิอ่ะ
ไหนดูอ่ะจะดู
<laughs> อย่าเพิ่ง
มา
กล้องอยู่กับตัวเรา
อ่ะสรุปหนูยังไม่ได้เป็นแฟนกันเนาะ
ยังยังค่ะเราเรายังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเดี๋ยวจะมี fan meeting ใช่ไหมคะ
ครับเร็วๆนี้จะมี
ใช่ค่ะ
fan meeting ครับ
ค่ะ
ก็
กระซิบได้ไหมว่ามันจะเป็น moment แบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักน่ารักเลยครับ
ใช่ค่ะ
มีมันมันไม่ได้มีแค่เราสองคนครับก็จะมีอีกหลายๆคนที่ร่วมเล่นกับเรามามาด้วยทุกเกือบจะทุกคนแหละในในโซ่เวรี
ใช่มาร่วมมาร่วมสนุกกันใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นเกมอะไรเงี้ยเรายังคิดกันอยู่ว่า อยากให้มันออกมาประมาณไหนค่ะ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างในงาน
ความน่ารักเห็นแน่นอนค่ะ
เออร้องเล่นเต้นละครอะไรมา
อุ้ยอุ้ยยังยังไม่ขนาดนั้น
เออ
ถ้าลองเล่นๆอะไรเงี้ยมันมันมีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเออหลายคนน่าจะอยากไปเสพแบบความจิ้นใน meeting เราอะไรอย่างเงี้ย
รอลุ้นกันค่ะ
อ่ะเห็นจะบอกจะมีละครด้วยกันอีกหนึ่งเรื่อง
ก็อนุมัติแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะ เป็นเรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดกล้องกัน
อ่าเป็นเรื่องที่เราจะ
comedy เป็น comedy จ๋าเลย
อ๋อ
อันนี้จะเป็นยังไงก็ยังนึกภาพไม่ออก เพราะว่าสำหรับเข้มอ่ะคิดว่าเข้มได้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ความ comedy แต่ว่าตัวมุกเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
มีอยู่แล้วมุกมีอยู่แล้วหลายจังหวะเขาน่ารักในตัวเองอยู่แล้วดีเล่นได้
เราอะนะ
จริง
เหรอคะอ่ะสรุปก็คือ
ครับ
ก็รอไป
ครับผมลุ้นลุ้นกันไปเรื่องสองเรื่องสามและเรื่องสี่
เลิกกัน
ก็ถามไปถามไปเรื่อยๆ
เออ
ถามไปเรื่อยๆ
ดีครับ